สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้ เรามาดู คอท่ออีก แบบหนึ่งนะครับของเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ มันจะเป็นคอท่อสองท่อนนะครับ อันนี้จะเป็นคอท่ออ่าเรียกว่างานข้อต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก็คือข้อต่ออ่าคอเริ่มแรกเนี่ยจะเริ่มที่สามสิบสองนะครับ ไล่ระดับไปที่สามสิบแปดมิลนะครับ แล้วก็มีท่อนกลางตรงนี้นะครับ เราสามารถถอดสปริงได้นะครับ สามารถสวมถอดได้ ส่วนตรงนี้เราก็สามารถถอดได้เช่นกันนะครับ นี่นะครับ เป็นจุก เอาจุกตัวนี้มาเชื่อมกับปลายท่อ ก็สามารถสวมได้ปกติ แล้วเราก็ถอดตรงนี้ได้ปกตินะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นตัวเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ เราจะมีร้อยยี่สิบห้าปกติร้อยยี่สิบห้าไอแล้วก็ร้อยยี่สิบห้าปาวาน อ่า ลูกค้าสามารถสั่งได้นะครับว่าจะต้องการอ่าเวฟร้อยยี่สิบห้ารุ่นไหนตัวไหนนะครับ แล้วก็ขนาดก็มีให้ลูกค้าเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเริ่มจาก ยี่สิบห้า มิล ยี่สิบแปด สามสิบสอง เริ่มนะครับ มันสุดได้แค่ สามสิบสอง นะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ จน สามสิบแปด หรือว่าจะเอา สามสิบห้า เลือกได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูงานกันก่อน งานข้อต่อของเราเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เราจะทำการดามไว้นะครับ เป็นสแตนเลสเหมือนกันนะครับ สแตนเลสอันนี้จะเป็นเกรด สามศูนย์สี่ เอ นะครับ แล้วก็เป็นงาน ดามไว้ให้ลูกค้ากันขาดนะครับ นี่นะครับ เราแล้วก็มาดามกลางอีกทีนะครับ งานจะลักษณะนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ท่อนที่สอง แล้วก็มาดูช่วงท้ายนะครับ เราจะทำการดามอีกทีนึง นี่นะครับ เพื่อจะกันขาดนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าสามารถ สั่งได้นะครับ จริงๆอ่าไม่ใช่แต่ร้อยยี่สิบห้านะครับ ลูกค้าสามารถสั่งได้พวกเวฟร้อยสิบไอดีมซุปเปอร์คัพหรือว่า เคสอาร์เอ็มเอ็กสั่งได้หมดนะครับ พี ซี เอ็กซ์ อ่ามิโอคลิก สั่งได้หมด แล้วก็ คลิกร้อยยี่สิบห้าพวกนี้สั่งได้หมดเลยนะครับ ก็ถ้าสนใจงานประเภทนี้นะครับ งาน handmade นี่นะครับ จะเป็นงานมือนะครับ แล้วก็ เป็นงานข้อต่อหรืองานดัด ก็สั่งเข้ามาได้นะครับ โอเค ก็ถ้าใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ